มีใคร เพ่งเล็ง ไม่ใช่เรื่องของเจ้ากลับไป
นางออกมาห้าม ไม่อยากได้เห็น อยากบอกน้องเจน สวยจัง
อย่าไปเชื่อมัน ก้มหน้าเลย อย่ามาชมน้องเราแบบนี้นะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้น้องเราเราหวง
นี่ที่ทำห่วงหรือหึงเนี่ย
หวง ก้มไปเลยก้มติด
อยากลองมาใช้ชีวิตอยู่ชลบุรีจังเลย
ทึบเลย ไม่ต้องมาใช้เลยเดี๋ยวกูให้ปูหนีบแล้วเดี๋ยว
ไป
อยู่อยุธยานู่น
อยากบอก น้องเจนสวยจัง แม่เช่นขอ อีกร้อยชั้น แถมยังมากลาง พูดเก่ง งั้นเอาตามนาง ฟังทางนี้ เรื่องข้าพี่ หยุดพัก
มึงฆ่ากูเลยเราไม่ง่าย
หรืออยากจะเล่นเกมรัก ยามได้ พบพักมองเพ่งไฟรักมาโหม ด้วยลมตัณหา นึกถูก ชะตา ตัวเต็ง
เจ้าไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้เจ้ากลับไปพี่ยอมตาย
เจ้าพี่ หม่อมฉันมนทาปล่อยให้เจ้าพี่ตายไม่ได้ ไม่ว่าใครจะตราหน้าหม่อมฉัน ว่าสิ่งที่หม่อมฉันทำนั้นมันไม่ถูกต้อง ขอให้เจ้าพี่เข้าใจหม่อมฉันมนทา ว่าหม่อมฉันทำเพื่อแผ่นดินไทยของเรา แผ่นดินไทยจะขาดใครก็ได้ แต่ขาดกษัตริย์เยี่ยงเจ้าพี่ไม่ได้ เข้าใจหม่อมฉันนะเพคะ ขอเดชะ องค์กษัตริย์รามเมงราย หม่อมฉันให้นามว่ามนทา เป็นพระคณิษฐา ขององค์กษัตริย์นพเกล้าเพคะ
มนทา รูปก็งาม นามก็เพราะ ทำไมข้าไม่รู้มาก่อนเลยว่า เมืองไทยมีดอกไม้งามเช่นเจ้าอยู่ เจ้ามาขวางคมดาบของข้า โดยไม่หวั่นเกรงต่อสิ่งใด เจ้าต้องการอะไรกันแน่มนทา
หม่อมฉันอยากจะขอชีวิตเชษฐาของหม่อมฉัน พร้อมด้วยทหารคนไทยทั้งหมด ขอให้พระองค์ท่านรามเมงราย ยุติสงครามลงตรงนี้เถอะเพคะ
ถ้าข้ายอมทำ แล้วข้าจะได้สิ่งใดตอบแทน
พระองค์ท่านอยากได้สิ่งใด หม่อมฉันให้ได้ทุกอย่างเพคะ
เจ้าพูดเองนะมนทา ทหารพม่าทั้งหมดจงฟัง ปล่อยตัวทหารไทยกลับเข้าสู่เมืองอย่างปลอดภัย พร้อมด้วยปล่อยนพเก้า ให้กลับเมืองไป
ขอเดชะฝ่าบาท เรื่องนี้ก็